สวัสดีค่ะ เอาเรามาเว้าต่อเนาะเรื่องการร่ำการเรียน ไม่รู้จะเรียนอะไร เพราะตอนพอเราที่จะสามารถหาเงินได้ ตอนน้อยน้อยเราก็ช่วยงานเวียกพ่อเวียกแม่ ล้างถ้วยล้างชาม กวาดบ้านถูเรือน อันใดช่วยได้เก็บผ้าเก็บซักผ้าอิหยัง พอช่วยได้เราก็ช่วยไปเนาะ บัดทีนี้พอเราเริ่มเข้าโรงเรียนแล้ว มันก็จะมีให้เลือก ตอนจบ ม.3 ตอนจบ ม.3 เราสิไปเรียนสายวิชาชีพ ถ้าเราจะไปสายวิชาชีพเราก็เลือกได้เลย คือข้อยก็ไปเลือกคหกรรม เลือกคหกรรม คหกรรมนี่จะมีหลายสาขา เพราะว่ามันได้เรียนเบิดทุกอย่าง ได้เรียนผ้า ได้เรียนอาหาร ได้เรียนเครื่องดื่ม ได้เรียนศิลปะ ได้เรียนคอมพิวเตอร์ ได้เรียนหลายอย่างเลยในคหกรรม พอบัดทีนี้คันเราสิอยากเรียนเรื่องผ้า เราก็เจาะจงไปเรื่องผ้า แต่สำหรับข้อยนี่เรียน ปวส. ก็ต่อสายอาหารโดยตรงเลย แต่บัดทีนี้ข้อยอยากแนะนำพวกเจ้าคือว่าสำหรับคนที่ชอบผ้า เพราะว่าข้อยเรียนมาแล้วข้อยได้อาชีพติดตัวข้อยหลายอย่างนำ แล้วข้อยก็มาพัฒนาขึ้นอีก เดี๋ยวสิเว้าในตอนต่อไป แต่ว่าช่วงนี้เราก็มาเลือกผ้ากับอาหาร เสื้อผ้า อาหาร เครื่องนุ่มห่ม ยารักษาโรคเนี่ย คือเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ณ ตอนนี้ที่ข้อยประสบความสำเร็จผ่านสิ่งทุกอย่างมาแล้วจั่งซี้นะ ทั้งผัวไทย ทั้งผัวฝรั่ง แล้วก็มีลูกไทย ลูกฝรั่ง ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยงลูกครึ่งอยู่ ก็คือเป็นลูกเจ้าของเอง เราก็เรียนรู้ประสบการณ์ในการเลี้ยงลูก เพราะว่าลูกเจ้าของนี่เป็นลูกฝรั่ง 100% จั่งซี้นะ แล้วมันก็บ่คือคนไทย บ่คือลูกคนไทยเรา แต่ว่าเป็นหยังข้อยคือแนะนำอยากให้เรียนผ้า คือจั่งซี้ข้อยเฮ็ดเปิดร้านนวดอยู่ ข้อยเปิดร้านนวด ข้อยออกแบบเสื้อผ้า ข้อยออกแบบเบิดทุกอย่าง เสื้อผ้าใบนี้ข้อยเป็นคนขี้ร้อนนำ ทีนี้ก็ออกแบบเสื้อผ้าให้ตัวเอง ออกแบบสินค้าก็คือผ้าไทย ผ้าไทย ผ้าไทยจั่งซี้นะ อยากได้เป็นผ้ายืด อยากได้เป็นผ้ายืด แล้วก็เฮ็ดผ้าปูที่นอน หรือว่าจะเป็นผ้าม่านจั่งซี้ แต่ว่าเฮ็ดเป็น นี่ก็ใส่ผ้าไทยกางเกงไทย คำว่าเปิดร้านนวด หรือว่าเป็นชุดแซกชุดหยังข้อยก็มี ข้อยก็ตัด บ่ได้ตัดเอง เพราะว่าข้อยเฮ็ดงานหลายอย่าง มีคือแผนวางแผนธุรกิจหลายอย่าง ก็คือต้องให้ผู้ช่วยตัดเย็บให้จั่งซี้นะ เราก็ออกแบบอย่างเดียว เราก็ออกแบบ เราก็ดีไซน์อย่างเดียว แล้วก็เอามาขายเฮ็ดการตลาดทางด้านกระเป๋านำ เฮ็ดเป็นสินค้าเป็นแบรนด์เจ้าของเอง อันนี้ส่วนของเรื่องผ้า บัดทีนี้เราจะพัฒนาไปว่า คือเอาไปลงคอมพิวเตอร์ คือเรายังไม่ได้ทำออกมาในแนวนี้ แต่ว่าเราลงสเก็ตออกแบบในคอมพิวเตอร์ ดีไซน์ออกมาในคอมพิวเตอร์นะ คืออยู่อาชีวะมันมีต่อ เฮาเรียนผ้าจบปุ๊บ ปวช เฮาต่อ ปวส สาย graphic designer อยู่ช่างศิลป์อยู่ศิลปะ สาขาศิลปะ อันนี้มีอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวะอุบล อาจจะเป็นเท่านั้น แต่ที่หม้องอื่นก็บ่รู้แต่ข้อยหาความรู้เป็นหยังมิน เป็นหยังลูก โอ้ย แล้วบัดนี้ก็ในด้านของอาหาร อาหารก็จะรวมทั้งอาหารและเครื่องดื่ม ก็คือเป็นคิดค้นสูตรออกมา ในตอนที่เจ้าจบก็คิดค้นสูตรออกมามาตรฐาน แล้วก็ เขียนออกมาเป็นเล่ม จึงได้แปลงเป็นแบรนด์เจ้าของแต่ละแบรนด์จั่งซั้นนะพี่น้อง คือ ในการเรียนก็แล้วแต่ว่าไผสิมักแนวใดแต่ว่าสำหรับนวดนี่ข้อยไปเรียนเสริมเอาอีกข้างนอก แต่ว่าถ้าหม้องใดถ้าผู้ใดมักนวดมักสาขาใดเราก็เลือกกันไป ชอบแบบไหนก็เลือกเอาแบบนั้น แต่ว่าใน ฐานะที่ข้อยจบมาแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันข้อยมี ซื้อบ้าน มีรถ มีหยังจั่งซี้นะ เราต้องการแนวใด เราต้องการช่าง ช่างเฮ็ดบ้าน ช่างไฟ แล้วก็ช่างซ่อมรถ ช่างแอร์ คือช่างทุกช่างทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเรา เวลาซ่อมนั่นซ่อมนี่ อันนั้นเสีย อันนี้พังจั่งซี้นะ นั่นล่ะคือเป็นประโยชน์ที่สุดเลยในการที่เราสิไปเลือกว่าเราสิเรียนอิหยังจั่งซั้นนะ ถึงเราไปอยู่โรงงานเราเป็น engineer จั่งซั้น เราก็ต้องเป็นช่างหยังล่ะ ช่างจักรกล ช่างไฟฟ้า แต่ประสบการณ์อย่างอื่นก็ไปเรียนรู้ ถึงจะจบมาสาขาไหนก็ไปเรียนรู้ได้เบิดบัดนี้ อันนี้เว้าในส่วนของสาขาวิชาชีพนะคะ แล้วก็ในส่วนของสายตรง สายตรงนี่ก็คือจากม.1 ถึงม.6 ไปปุ๊บ หรือว่า ในช่วงจบม.3 ม.3 แล้วเจ้าสิอยากไปต่อม.6 เอ้า เจ้าก็ ให้จบม.3 ปุ๊บ เจ้าอยากได้วิชาชีพนำ เจ้าก็ไปเรียนเอาสายคหกรรมก็ได้คหกรรมเพราะว่าเรียนครบหมดทุกอย่าง พอเจ้าเรียนจบม.3 ไปปวช เรียนจบปวช ปุ๊บ มันก็ส่ำจบม.6 เจ้าก็ไปต่ออยู่ ถ้าเป็นอุบลเด้อพี่น้อง ถ้าอยู่อุบล หรือย้ายไปเรียนอยู่อุบล มันจะมีมจร มหาจุฬาวิทยาลัยลงกรณ์ อันนี้จะเป็นโรงเรียนสงฆ์นำ โรงเรียนของสงฆ์ โรงเรียนของฆราวาสเรานี่นำ แล้วก็ ตัวนี้จะมีสาขา สาขาเอกครุศาสตร์ ครุศาสตร์ สาขาเอกครูภาษาอังกฤษ เอกครูสอนภาษาอังกฤษโดยตรงเลย แล้วก็จะมีอีกมนุษยศาสตร์อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าสำหรับข้อยจั่งซี้ คือข้อยผ่านมาแล้ว ข้อยก็บ่อยากไปเรียนเอาใหม่อีก มันคือมันช้าเวลา ข้อยก็สิให้ลูกข้อยไปเรียนทั้งเบิดเลย สาขาครุศาสตร์ สาขาครู เอกครูสอนภาษาอังกฤษโดยตรง เรียนอยู่ 4 ปีโดยประมาณ เรียนตั้งแต่ 3 โมงเช้าฮอด 4 โมงแลง เรียนเฉพาะจันทร์ถึงพฤหัส ประมาณนี้คร่าวๆ นะคะ ส่วนเวลาที่เหลือเราก็ไปเรียนเพิ่มเติม หรือว่าเราจะไปเฮ็ดงานก็ได้ งานเสริม เรียนด้วยทำงานด้วย นั่นก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่ง อีกโอกาสหนึ่ง เรียนไปด้วยหาประสบการณ์ไปด้วย แล้วก็ถ้าพวกเจ้าได้ไปเรียนอยู่ในโรงเรียนนี้ คือมันดีอย่างหนึ่ง คือข้อยก็ไปเรียน แต่ข้อยก็เรียนบ่จบ เพราะว่าข้อยเลือกที่จะเอาเงินมาสร้างบ้าน ก็น่าเสียดายอยู่ แต่ข้อยก็ได้ประสบการณ์มาจากตรงจุดนั้น แล้วข้อยก็ได้หมู่มาจากจุดนั้นนะคะ คือแบบเราไปเรียนเสาร์อาทิตย์แหม ข้อยไปเรียนเสาร์อาทิตย์ แล้วข้อยก็เลยได้หมู่รุ่นพี่มาจั่งซี้นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรียนวันธรรมดา จันทร์ถึงศุกร์ถึงพฤหัสโดยประมาณ แต่ว่าคุณจะได้กล่อมเกลาจิตใจเจ้านำ จะได้พระพุทธศาสนาเข้าไปสอนเจ้านำ แล้วก็เจ้าจะได้ทั้งทางโลก ได้ทั้งทางธรรมมาผสมผสานกัน แล้วเจ้าจะได้เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเจ้าว่าควรจะเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ อันนี้ขอแนะนำแล้วก็ฝากด้วยนะคะ จ้ะ แล้วก็อัน คันเราอยาก คือว่าล่ะเนาะ เราอยากเรียนไอ้สายอาชีพนำ เรียนสายตรงนำ หรือเราอยากจะเรียนสายตรงโดยตรงเลย ก็คือเราอาจจบ ม.6 หรือเปล่า จบ ม.6 แล้วไปต่อ หรือว่าจบ ม.3 อันนี้ข้อยก็สิถามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าส่วนมากสิจบ ม.6 นะ จบ ม.6 แล้วก็ไปต่อเอกครูภาษาอังกฤษ ส่วนมากจะเป็นจบ ม.6 แต่อยากแนะนำไป มจร เพราะว่ามันสายตรงเลย โดยตรงเน้นๆ แต่ว่าถ้าไปหม่องอื่นแล้วเจ้าเขียนไปอย่างอื่น เจ้าไปเรียนหม่องอื่น วิชาอย่างอื่น มันก็สิมีสอดแทรกนำ มันไม่ได้โดยตรงไงพี่น้อง มันเจ้าเรียนเอกภาษาอังกฤษโดยตรงจั่งซี้นะ จ้ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายจ้า